จริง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 โอ้โหน่ารักจังเลยค่ะ จริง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 อย่าไปตีติ จริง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  แหมอ้วน
เป็นเอฟชุดอันนั้นมาให้ลูกอีกชุดกี่เผาอ่ะ
<laughs> มันไม่ใช่หน้ากี่เพ้าละ จริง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 โอ้โหเท่จังเลยค่ะโอ้โหลูกสาวใครเนี่ยโอ้โห สวยจังเลยค่ะไหนมาดูกล้องกันเร็วๆหันกล้อง เร็วๆหันมากล้องหน่อยเร็ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปจริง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 โอ้จริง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 ติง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  ไปได้แล้ว ไปเนอะไปหาพี่เองแล้ว จริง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 เดี๋ยวจริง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 
อันนี้ถ่ายลงเฟซยังนี่
พูดดิ จริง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  น้องมานี่มาหาแม่เร็ว
ว่าเลยลูกไปหา
จริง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 ติดแต่ติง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  ติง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 。